พ่อเลี่ยมครับเอ่อ ไม้ห้าพลังของพ่อเลี่ยมมีอะไรบ้างครับ
ไม้ห้าพลังของพ่อเลี่ยมก็คือ ไม้ที่พ่อ เริ่มปลูกไว้เป็นสวัสดิการยาม เฒ่าชะแลแก่ชรานั่นแหละตั้งแต่ปีสี่สอง สี่หนึ่ง สี่สอง ไม้ห้าพลังของพ่อก็คือไม้มีห้าชนิด มีตะเคียนนะมีตะเคียน
ครับ
มียางนา แล้วก็มีมะค่าโมง แล้วก็มีพยุง แล้วก็มีมะฮอกกานี ที่พ่อตั้งชื่อไม้ห้าพลังของพ่อก็คือว่า อย่างกรณียางนาเนี่ย มันก็จะให้ในระยะยาวก็เป็น เป็นพลังงานทดแทนได้ ทำเชื้อเพลิงได้เนาะ หรือสมัยก่อนคนโบราณเขาก็จะใช้ ยางนา น้ำมันยางนาเนี่ยมาเป็นขี้ไต้ผสมกับไม้ผุๆเพื่อจุดทำแสงสว่างเป็นพลังงานทดแทนได้ในอนาคต ส่วนไม้ตะเคียนเนี่ยพ่อมีความเชื่อเป็นพลังความเชื่อ เชื่อว่าปลูกตะเคียนแล้วเนี่ย จะทำให้ผีทางนางไม้มาอยู่ คนโบราณก็จะชอบมาขอหวย แต่มันเป็นเครื่องมือหนึ่งแค่นั้นนะ
แต่พัด
เป็นพลังความเชื่อ ยางนากับตะเคียนเนี่ย ระยะยาวเนี่ยมันจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ส่วนไม้มะค่าโมงเนี่ย พอเห็นว่ามันเป็น เม็ดมันอะเป็นเป็นอาหารที่ให้พลังชีวิตดี อย่างเม็ดมะค่าโมงที่มัน สดๆที่ยังไม่แก่มากก็กินได้แต่ที่ที่แก่แล้วเนี่ย ก็เอามาคั่วมันเม็ดมะขามนะฮะ คั่วเสร็จแล้วก็ ปอกเปลือกให้ดีๆแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ไป ดองเหมือนเราก็ดองกระเทียม มันจะให้พลังงานชีวิต เนาะ ส่วนไม้พยุงเนี่ย นี่ไม้พยุง ไม้พยุงก็เป็น เป็นไม้มงคลน่ะ เป็นไม้มงคลที่อยู่ในเก้าชนิดของไม้มงคล มันให้ พลังจิตพลังใจเรา มีความมั่นคงว่า ทำให้ชีวิตมีมีความมั่นคง เนาะเป็นพลังชีวิตที่มีความมั่นคง ส่วนมะฮอกกานีเนี่ย เขาบอกเครื่องดนตรีทั้งหลายเนี่ย ที่ที่ใช้สายเนี่ย ต้องทำจากไม้มะฮอกกานี มันให้พลังความม่วนซื่นโฮแซวทำให้จิตใจอิ่มเอิบเบิกบานเพราะเอาไปทำเครื่องดนตรีได้ แต่สรุปแล้วไม้ห้าพลังเนี่ย ถ้าเราปลูกเป็นกลุ่มนะพยายามปลูกให้มัน ถ้าถ้าปลูกตะเคียนเนี่ย ก็เริ่มทดลองปลูกตะเคียนกับยางนาไอ้ ไอ้ยางนากับมะฮอกกานีเนี่ยคู่กัน เนาะปลูกในหลุมเดียวกัน ปรากฏว่ามันมันขึ้นแทบ จะเท่ากันเลยนะ ยอดมันเนี่ยจะขึ้นเสมอเริ่มเลย แต่ถ้าปลูกเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย ระยะยาวเนี่ยไม้ทุกอย่างก็จะให้พลังงาน เป็นฟืนถ่านได้ และที่สำคัญเนี่ย ถ้าตะเคียนยางนาเนี่ยถ้าปลูกไว้เป็นกลุ่มๆๆเนี่ย ในอนาคตก็จะทำให้เกิดเห็ดต่างๆนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ชาวบ้านชอบมากก็คือเห็ดละโงก นะครับ ทำให้เกิดเห็ด สี่ห้าปีขึ้นไปก็มีมีเห็ดกินแล้ว นะ สรุปแล้ว มันเป็นสวัสดิการ ยาม ไม่มีแรง แต่ยังไม่ตาย จะเป็นที่พึ่งในอนาคตครับ
ไม้ห้าพลังนี้อยู่ใน เอ่อ กลุ่มไหนของป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างครับพ่อ
ไม้ห้าพลังเนี่ยอยู่ในกลุ่ม ไม้สวัสดิการไม้บำนาญอ่ะไม้สำหรับซ่อมแซมทำที่อยู่อาศัยอ่ะ เป็นไม้บำนาญ
สร้างบ้านเนาะ
สร้างบ้านทำที่อยู่อาศัย
ทำเฟอร์นิเจอร์แต่ว่าแต่กว่าจะได้สร้างบ้านนี่ก็ได้
ใช่ โอ้ได้ฟืนแล้ว
ได้ฟืนได้
ได้ฟืนได้
ได้ได้ไอได้เห็ดเนาะ
ได้ฟืนได้เห็ดแล้วได้ใบไม้มาทำดินปลูกผักแล้ว
แต่ สรุปแล้วก็คืออยู่ในทั้งสามอย่างเลย
อยู่ในทั้งสามอย่างเลย
เออแล้วก็
แต่แต่อะ ใช้เวลาหน่อย
ครับ
แต่ที่ที่ได้ไวก็คืออย่างที่หนึ่งนั่นแหละพืชที่เป็นอาหารน่ะเนาะ
ครับ
กับ
กับกิ่งเนาะกับกับไม้ใช้สอย
อ่ากับกิ่ง กับไม้ใช้สอย
ครับ
ประมาณนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีที่ควรปลูกเอาไว้
ครับผม ครับและระยะปลูกนี่ก็ปลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อปลูกให้ดูในคลิปหน้านะครับ
ทำให้โลกร่มเย็น ครับ เดี๋ยวจะปลูกให้ดู
ครับ